วิธี download สื่ออบรม โครงการโรงเรียนดีศรีตำบล สำหรับ ครูทั่วประเทศนะครับ ให้ ไปที่ เว็บไซต์ของ Search Engine ทั่วไปนะครับ เช่น Google Chrome Internet Explorer หรือว่า Firefox ก็ได้นะครับ จากนั้นให้พิมพ์คำว่า dhamma media dot org นะครับ พอพิมพ์เสร็จปุ๊บ ก็ จะเข้าไปสู่ เว็บไซต์ของสื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา Change the World นะครับ ก็จะมี ทุกๆโครงการที่ผ่านมาการบวช พระบวชอุบาสิกาแก้ว สื่อประถมมัธยม นะครับ สื่อ เอ็ม เอ็ม ซี หรือแม้แต่สื่อโครงการโรงเรียนดีศรีตำบลนะครับ ล่าสุดนี้ก็ได้ทำการ อัปโหลดแล้วก็ ทำการ ดึงข้อมูลลงไปในเว็บเพื่อสามารถ download นำไปใช้งานได้ง่ายๆแล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับก็ อาจจะเข้าไปดูรายละเอียดไปในเว็บก็ได้นะครับ ตัวอย่างเช่น วิดีโอ Server Model นะครับ ก็สามารถเปิดได้จากเว็บไซต์เลย นะครับ ก็จะแสดงเป็นรายละเอียดของ Server Model ซึ่งแสดงไว้ ในรายการ ห้า สี่ สาม สอง โชว์ในช่วงคิดได้ไงนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดของ โครงการ Server Model ที่ประสบความสำเร็จ ในเรื่องของ Best Practice นะครับ คือโครงการที่ ดีที่สุดนะครับในการทำให้บ้านวัดโรงเรียนโดย มีตำบลเป็นส่วนร่วมนะครับ โครงการโรงเรียนดีศรีตำบลนะครับ ก็เป็นที่มาที่ไปนะครับ ก็สามารถ ดูแล้วก็ download จากเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ ก็ อันนี้นะครับเป็นโครงการ ทั้งหมดนะครับ มี download PowerPoint ด้วยนะครับ เป็น PowerPoint ฟรี download PowerPoint และคลิปวิดีโอหนึ่งศาสตร์แห่งสมาธิหรือ The Sound of Meditation ก็สามารถดูเป็นพระอาจารย์ต้นแบบที่เทศสอนไว้นะครับ พระมหาดอกเตอร์สมชายธนวุฒโธนะครับ อันนี้ก็ สามารถดูได้เป็นตัวอย่างผ่านจากในเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ dhamma media dot org นะครับ ก็สามารถเปิดขยายดูได้จากเว็บไซต์นี้เลย นะครับเรื่องศาสตร์แห่งสมาธิหรือ The Sound of Meditation นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น เรื่องของศาสตร์แห่งสมาธินะครับ ก็สามารถดูได้ เลยนะครับ จากนั้นเราก็สามารถ download PowerPoint ได้เลยนะครับ ที่เอาไปใช้เทศจริงในครั้งนี้ได้ จาก download PowerPoint นะครับ คลิกที่นี่นะครับ ก็จะสามารถคลิก เซฟลงมาอยู่ด้านล่าง แล้วก็สามารถ ให้แสดงในโฟลเดอร์นะครับ ถ้าอันนี้ใช้กับ Chrome นะครับ ก็สามารถก๊อปเอาไปไว้ดังที่เราต้องการในที่นี้ก็จะไปวางไว้หน้าจอนะครับ เพื่อไปใช้ได้ง่าย ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการ download PowerPoint ศาสตร์แห่งสมาธินะครับ แล้วก็ยังสามารถ download คลิปวิดีโอ เพิ่มเติมที่ ลิงก์กับศาสตร์แห่งสมาธินะครับ ได้เลย เช่นเราอาจจะ download เรื่องของ The File นะครับ อุปสรรค หรือบรรยากาศรอบตัวไม่มีอุปสรรคเมื่อใจหยุดนิ่งนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ download โดย Copy นะครับ ยู อาร์ แอล ข้างบนนะครับ ก็ไปก่อนที่ถึงตัว and นะครับ จะเห็นเขียนว่า แล้วเราก็ไปวางในโปรแกรมของ YouTube Downloader ที่เราได้ลงโปรแกรมไว้สักครู่นี้นะครับ ที่มีวิดีโออีกตัวหนึ่งที่ได้สอนวิธีการ download โปรแกรม YouTube Downloader ไว้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเก็บ คลิปลิงก์นี้ไว้ลิงก์กับ PowerPoint ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการ download ก็แป๊บเดียวนะครับ ไม่นานก็จะสามารถ download ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอเต็มร้อยแล้วจากนั้นเราก็เปิด Open File นะขึ้นมา ส่วนใหญ่ก็จะไปเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะให้ไป ขาออกที่ไหนนะครับ ตอนออกแหล่งข้อมูลออก ที่นี้ก็เอาผมเอาไว้ได้ดีนะครับ ก็เราก็สามารถก๊อปมาไว้ทั้งที่เราต้องการได้เลยทันที นะครับ ก็คืออยู่ใน เดสก์ท็อปนะครับเอา จากนั้นเราก็ นะครับ ไปดูข้อมูลในเว็บได้อีกนะก็มีทั้ง short note นะครับ short note ศาสตร์แห่งสมาธิ The Cell of Meditation นะครับ ก็เป็นสรุปย่อ นะครับในแต่ละเนื้อหา ซึ่งพยายามจะทำให้ครบทุกเรื่องนะครับของการเทศ อบรมโครงการโรงเรียนดีศรีตำบลทั้ง ห้า วันนะครับ ทั้งสองรอบเลย แล้วก็รุ่นต่อๆไปด้วยนะครับ ก็จะมีอยู่ในเว็บไซต์นี้นะครับ เป็นสื่อเทศสอนโรงเรียนดีศรีตำบลจะก๊อปนะครับ จะเข้าไปถึงจากด้านหน้านี้ก็ได้ หรือว่าบนแถบข้างบนก็ได้ หรือว่า จากรูปเนี่ยนะสื่อนี้ก็ได้นะครับ อันนี้มีช่องทางให้เข้าไป เลือก งับได้ง่าย ก็จะเข้าไปเป็นเห็น เกี่ยวกับวิดีโอที่โหลดไปทั้งหมดของ YouTube นะครับ อันนี้เป็นระบบหมู่ มีความหมายนะครับ ระบบหมู่คืออะไรนะครับ แล้วก็เราสามารถ download เพิ่มเติม นะครับ หรือว่าดูรายละเอียดได้จากเว็บไซต์ไหนก็คือ บี แอล ซี Today กับ ดัมมามีเดีย ดอท โอ อาร์ จี นะครับ ก็สามารถได้เลย บี แอล ซี Today ก็มาจากคำว่า Buddhist Learning Center ก็คือศูนย์สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนานะครับ อันนี้ก็เป็นละครฟื้นฟูศีลธรรมโลกทั้งหมดทุกตอนเลย นี่เป็นความหมายนะครับของละครฟื้นฟูศีลธรรมโลกคืออะไร แล้วก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จาก บี แอล ซี Today นะครับ แล้วก็ ดัมมะมีเดีย ดอท โอ อาร์ จี ได้นะครับ ก็ขอโมทนาบุญกับผู้ที่ไปทำหน้าที่ ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้หวนคืนกลับมาเช่นเช่นในสมัยพุทธกาลหรืออย่างน้อยก็โบราณกาลโดยผ่านโครงการโรงเรียนดีศรีตำบล อบรมครูทั่วประเทศอนุโมทนาบุญทุกๆบุญร่วมกันนะครับ สาธุ